เอาละครับกราบสวัสดีน้องๆชาวไทยวัยรุ่นอเมริกาด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งอยู่ในช่อง PDAVETV เช่นเคยนะครับผมนะวันนี้กลับมาอีกครั้งอีก FiveM อีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่ในประเทศ MELLOW CITY กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทำงานนะฮะฟาร์มไก่ในประเทศ MELLOW CITY กันนะฮะงานนี้บอกว่าทำโคตรง่ายแล้วก็ได้เงินดีใกล้เมืองสุดแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวเตรียมรถร้อยโลไว้เลยนะฮะสำหรับน้องๆใหม่ที่มีรถร้อยโลแบบนี้นะครับนะเจ็ดวันนะฮะรีบทำงานก่อนหมดอายุนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำงานฟาร์มไก่กันเลยนะครับผมนะมันใกล้ใกล้สุดละตรงนี้มันใกล้สุดละ
Two thousand years later.
เอ่ออยู่ตรงไหนนะอ๋อนี่ไงโอเคครับเราก่อนที่เราจะทำงานนะเราต้องดูอาหารน้ำให้ดีก่อนนะครับว่าเรามีอาหารน้ำเตรียมพร้อมไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็อันที่สำคัญนะฮะมันมีฟาร์ม auto ด้วยนะฮะในประเทศ MELLOW CITY นะครับนะฟาร์มง่ายอ่ะสมมติเรากด E เข้าไปกด E ใช่ไหมครับมันก็จะวิ่งไปฟาร์มไก่นะฮะไปเชือดไก่ไปฆ่าไก่เองอัตโนมัติเลยนะฮะอ้าวลืมบอกไปฮะอ่าก่อนที่จะทำนะฮะเราต้องซื้ออ่าบัตรทำงานด้วยนะฮะที่เซเว่นนะฮะอ่ะตอนนี้ผมซื้อมาหนึ่งใบนะฮะก็คือหนึ่งวันนะครับมันมีสูงสุดคือเจ็ดวันนะฮะโอเคครับตอนนี้ก็เริ่มเก็บละเก็บทีละสองก็ก็โอเคอยู่นะไวอยู่โอ้ยชิวๆเลยเนี่ยไวและง่ายด้วยฮะน้องๆเวลาใครที่แบบว่าอยากเบื่อนะฮะไปเล่นอย่างอื่นรอนะครับนะตอบโจทย์เลยอ่ะแป๊บๆแล้วก็พอเต็มแล้วเราก็เอาเก็บใส่รถร้อยโลแล้วก็มาฟาร์มต่อแค่นั้นแหละแป๊บเดียวแล้วก็เอาไป process แล้วก็เอาไปขายใน eco ครับจบแค่นั้นน่ะง่ายมากครับใกล้เมืองด้วยงานเนี้ยหาเงินง่ายๆเลยวันหนึ่งเป็นแสนเลยนะฮะถ้าแบบขยันจริงนะโอเคยาวไปยาวไปครับตอนนี้หูไวแป๊บแป๊บเดียวยี่สิบสี่อันละ
Two thousand years later.
โอเคครับตอนนี้น้ำหนักกระเป๋าผมเต็มแล้วเดี๋ยวผมเอาไปเก็บก่อนไปเก็บใส่รถโลก็กด L นะฮะอ่ามาใส่เข้าไปเลยโอ้เหลือพื้นที่ว่างเยอะครับน่าจะได้หลายตังค์อยู่นะกดเอ่อ auto ต่อเลยแล้วกันนะเอามันเก็บ auto ใช่โอเคแล้วหนึ่งไป let's go ต่อเลยฮะต่อเลยแป๊บเดียวฮะไม่ถึงห้านาทีอะเต็มอะไวไวไว นี่แป๊บเดียวผมได้สี่หกอันแล้วโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะไวเกินดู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 โอ้โหอย่างไวเก็บต่อเก็บต่อ สวย โอ้แป๊บเดียวสิบสี่อันแล้วอ่ะจะเต็มกระเป๋าแล้วอุ้ยไวว่ะ เฮ้ยหัวสมองจะเต็มละอ่าถ้าเกิดเราหัวสมองมันโยกโยกโยกถ้าเกิดมันเต็มร้อยเราจะตายนะเราต้องไปซื้อลูกอมที่เซเว่นด้วย เฮ้ยไวว่ะเฮ้ยฟาร์มไก่ไวดี เฮ้ยถือว่ารวยแน่ๆรวยเพราะไก่เนี่ยแหละ ยาฮู ต่อไปเดี๋ยวเราไป process กันนะครับนะจุด process มันก็อ่าอยู่ใกล้ๆเลยตรงนี้เลยนี่ แล้วก็ขับรถดีๆนะฮะอย่าให้รถพังนะฮะพังชิบหายไปวอดเลยนะถ้าเกิดเราไม่มีกล่องซ่อม ตอนขาย อ่ะ แล้วพอมาเราถึงจุด process ตรงนี้แล้วนะฮะจุดทาร์ปนะ เอารถมาจอดใกล้ๆเลยนะครับผมนะ อ่าไม่ต้องล็อกรถนะฮะแล้วก็ อืม กด L นะครับผมนะ อ่ะ ดูของในรถเราก่อนแล้วก็ออกชิ้นหนึ่งเพราะมันเต็มกระเป๋าแน่นเปี้ยเลยนะมันต้องยอมเอ่อทำใจเอาออกอ่ะเอาออกชิ้นหนึ่งนะฮะทิ้งไปอันหนึ่งนะฮะเพราะมันเต็มกระเป๋าเรานะฮะแล้วเรากด E นะฮะไปที่ ไก่ชิ้นนะครับผมนะแล้วก็กด start นะครับแล้วก็กด กระเป๋านะฮะเปิดรถกด L อ่า เดี๋ยวมันจะ process มาเรื่อยๆนะฮะ process มาเรื่อยๆเราพยายามเอานี่ใส่ทีละชงทีละชิ้นไปนะฮะทีละชิ้นนะ เออประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเออใส่ไปพอมันทำเสร็จนะแล้วก็จับใส่ไปประมาณนี้ แล้วก็มาเพิ่มอีกชิ้นนึง แล้วก็ใส่ไปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยสำหรับคนงบน้อยนะที่มีรถร้อยโลนะฮะใช้สูตรเนี้ยที่ใช้ประจำนะครับผมนะ เออ อ่ะเนี่ยเนี่ยเราเติมไปเรื่อยๆนะเติมไปเรื่อยๆนะมันจะไวนะฮะมันจะไวแบบไวมากนะโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเปิดกระเป๋าหลายรอบนะครับ อ่ะอ่ะแล้วก็ใส่มาทีน้อยทีละน้อยไปเรื่อยๆนะให้มันสมดุลกับการ process อ่ะ เห็นปะเห็นปะไวปะไวปะ โคตรไวอ่ะโอ้โหสุดลับของพี่เลยเนี่ยเนี่ย ไวครับแป๊บเนี้ยใช้วิธีเนี้ยไวจัด ไม่ก็รอทีเดียวเลยก็ได้นะผมนะ รอมันสักสิบยี่สิบอันทีเดียวแล้วก็จับใส่แต่ว่าพอดีไอ้ที่เก็บของในรถของผมมันมันเต็มร้อยเลยร้อยแบบว่าร้อย เค จี เลยร้อยโลเลยไง ก็เลยต้องทยอยมาทีละทีชิ้นนะให้พื้นที่อ่ะทุยให้พื้นที่ในกระเป๋ามันเหลือพอที่จะเอ่อ process ใส่เข้าไปนะครับผมนะ โอเค ใส่ไปทีละนิด อุ้ย ใส่ไม่ได้ ใส่ร้อยมันไม่ได้ฮะ กระเป๋ามันเต็ม น้ำหนักกระเป๋าอ่ะ เริ่มต้นนั้นมันจะอยู่ที่ สามสิบห้า นะฮะ มันจะมีกาชาเพิ่มน้ำหนักกระเป๋าอยู่นะฮะ ก็คือเราสามารถไปติดต่อได้ที่ ดี ซี ในประเทศนะครับผมนะ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องใต้คลิปนะฮะ ใครที่อยากสนใจที่อยากจะเล่นนะครับผมนะ แป๊บเดียวครับเนี่ยดูดิ แป๊บเดียว แป๊บเดียวใส่ทีละน้อยทีละน้อยไปเรื่อยๆฮะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไวไวอ่ะ งานนี้บอกให้นะฮะ
Two thousand years later.
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปขายที่อีโคแล้วนะครับผมนะ ก็ได้มาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราผมจะขายยกตัวอย่างให้ดูก่อนละกันนะฮะว่ามันเงินดีมันใกล้เมืองสุดๆเลยนะฮะ ไก่งานไวนะฮะ ใกล้มากแป๊บเดียว ขับแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ขับเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ อันดับแรกไปไก่ สองไปโพเซส สามมาขาย แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะฮะ ซื้อใบทำงานก่อน หนึ่งวันหรือสองวันสามวันสี่วันก็ได้ครับ แล้วแต่ฮะ แต่วันนั้นน้องต้องมีนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะ จอดรถเลย เข้าไปได้ปะวะ เขาจะให้เข้าไปนะ เข้าไปไม่ได้ เออ โอเคครับ เดี๋ยวดูในตัวผมมีเท่าไหร่นะ ยี่สิบหก เพราะว่ามีบางอันยังไม่ได้โปรเซสไง ผมรีบไป รีบมาก่อน อ่ะ โอ้ ยี่สิบหก ได้พันหนึ่ง ก็ยังดี โอเค แล้วก็เอาจากในรถมา อันนี้เหลือเหลือ โอ้ย เหลือเยอะเลยฮะ โอเค เอาหกสิบหกมาก่อน เต็มไหม โอ้ พอดีเลย เต็มเลย หกสิบหก ดูได้ผมได้เท่าไหร่นะ แนะนำเวลาตอนราคาลงเนี่ย อย่าเพิ่งเอามาขายนะฮะ มันจะเสียเวลา แต่ถ้าเกิดคิดว่าเราคิดว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ย เรามีเงินเยอะอยู่ เอาตุนไปเก็บที่เลเวลไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาขายทีเดียว อ่ะ ผมขายเลยนะฮะ อ่ะ ได้ประมาณ สามพันห้าร้อย ก็ไปเสร็จก็ประมาณ สี่พัน กว่านะ ตอนราคาลงนะ ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ราคาเท่าไหร่ ให้กดเท่ากับในตรงคีย์บอร์ดเราดูนะครับผมนะ ตอนนี้ราคาไก่อยู่ที่ตกละเหลือประมาณ สามสิบห้า เพราะผมขายไปแล้วไง โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ และเราเจอกันในคลิปหน้า อี พี ต่อไปนะครับ